สวัสดีครับ RACHAN ONTOUR วันนี้มาที่โรงเรียนวัดกลางบ้านดอน ไปดูว่าท่านผอ.นะครับ เดี๋ยวถึงแยกครับผอ.เตยนะครับ ชื่อจริงชื่ออะไรจำไม่ได้สักแล้ว เดี๋ยวไปดูครับ จริงๆก็จำได้ครับ เรียกเพื่อให้ใกล้ชิด ไปดูครับ การจัดการเรียนการสอนสองปีแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้าง ถึงแล้วครับ วัดกลางบ้านดอน เดี๋ยวเราไปที่โรงเรียนนะครับ ก็เซอร์ไพรส์ครับ แต่จะเซอร์ไพรส์หรือไม่ยังไงก็ว่ากันไป นี่ครับ โรงเรียนวัดกลางบ้านดอน ตำบลบ้านดอน อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีโจมเลยครับ ตอนนี้ร้องไว้เลยครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เราเข้ามาผู้อำนวยการกำลังทำงานนะครับ ก็ถือว่าเป็นธรรมชาติ ผมนำเรียนว่า RACHAN ONTOUR นั้นจะไปจู่โจม เพื่อให้เห็นว่าการทำงานที่แท้จริงของผอ.สองปีเนี่ยเป็นอย่างไร RACHAN ONTOUR วันนี้ผมมีความสุขตรงที่ว่าเราเคยได้มีโอกาสทำงานกับผู้บริหารของโรงเรียนวัดกลางบ้านดอน ขณะที่เขาดำรงตำแหน่งอยู่ที่กันนสูตรศึกษาไหล เกือบสองปีเต็มนะครับ ผมได้มีโอกาสมาเยือนอีกครั้งหนึ่ง ครั้งนี้ความเปลี่ยนแปลงก็คือเห็นความเป็นผู้นำแล้วก็มีลักษณะหนึ่งที่ผมน่าจะมีความสุขอย่างมากๆ ก็คือเขายังมีพลังในใจอยู่นะครับ คนคนนั้นที่ผมกำลังคุยอยู่ใกล้ๆระยะห่างทางสังคมต่อต้านโควิด สิบเก้า ก็คือผอ.สุภัทราจารย์สุวรรณ สวัสดีเตย
สวัสดีค่ะผอ
สวัสดี สบายดีนะ
สบายดีค่ะ
วันนี้โรงเรียนวัดกลางบ้านดอน โรงเรียนบ้าน
วัดกลางบ้านดอน
วัดวัดกลางบ้านดอนอ่า
ใช่ค่ะ
ต้องให้ผอ.บอกให้ถูกนะครับ จำนวนบุคลากรทั้งสิ้น
ถ้าเป็นคุณครูรวมผอด้วยสิบหกคนค่ะ
สิบหก คนมีนักเรียนในการดูแล
ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบห้าค่ะ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่
ตั้งแต่อนุบาลถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามค่ะ
เกือบสองปีเต็มเนี่ย แนวความคิดของเราในช่วงแรกกับช่วงนี้มีอะไรบ้างที่เปลี่ยนแปลง แล้วก็น่าจะบอกได้ว่าเดินทางมาถูกแล้ว
ความความสุขในการได้เห็นนักเรียนของเรามีมีความตั้งใจในการเรียนค่ะผอแล้วก็มีความความเป็นคนที่มีคุณธรรมเป็นคนที่เป็นคนดีค่ะผอถ้าถ้าในตัวของเด็กๆอะไรอย่างเงี้ย
จุดแข็งของโรงเรียนเรา
จุดแข็งของโรงเรียนเราก็จะเป็นในเรื่องของ เอ่อเป็นคนดีค่ะผอเด็กนักเรียนเราจะเป็นคนดีแล้วก็จุดจุดที่เป็นเอกลักษณ์ของโรงเรียนเลยก็คือเรื่องของวัฒนธรรมไทยทองดำ
จับต้องให้ได้เป็นรูปธรรมคำว่าคนดีมีกิจกรรมอะไรรองรับครับ
ก็จะมีคนกิจกรรมเอ่อเยาวชนคนดีศรีสุพรรณค่ะที่เป็นกิจกรรมที่ท่านพณท่านบรรหารศิลปอาชาได้ได้มอบไว้ให้ตั้งแต่ตอนตอนตอนแรก
ที่นี่เข้มข้นยังไง
ที่นี่ก็จะมีโครงการที่เป็นโครงการเยาวชนคนดีศรีสุพรรณมีเรื่องของการรักษาความสะอาดมีเรื่องของการรักษาระเบียบวินัยการเข้าแถวอะไรเงี้ยก็เหมือนเหมือนคล้ายๆกับของโรงเรียนทั่วๆไปตอนเช้าเนี่ยเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยเขาจะมีความรับผิดชอบก็คือเขาจะมาช่วยกันทำความสะอาดโรงเรียนก่อน จุดบริเวณที่ ที่เป็นใบไม้อะไรเยอะๆของโรงเรียนเนี่ยค่ะเด็กๆทุกทุกคนของเราเนี่ยจะมีหน้าที่ในการรับผิดชอบหน้าที่ของตัวเอง
เดี๋ยวพักสักครู่ครับเรา จุดโดดเด่นที่เห็นชัดเจนเป็นความภูมิใจขณะนี้รองเตยอยู่สมัยก่อนนะครับแต่ตอนนี้เป็นผอ.เตยหรือผอ.สุภัทราเนี่ย ได้วางแผนเกี่ยวกับเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีหรือเราจะทำในส่วนที่ทำให้เด็กๆเนี่ยเกิดความเข้าใจในยุคปัจจุบันเรียกว่ามีการเปลี่ยนแปลงอย่างมากเนี่ยมีอะไรที่ท่านกำลังวางแผนทำ
ตอนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำให้โรงเรียนเป็น ศูนย์เศรษฐกิจพอเพียงนะคะตั้งใจในการทำในการวางแผนอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำแปลงผักการทำปุ๋ยหมักหรือว่าการทำ โรงเรียนปลอดขยะนะคะก็กำลังเริ่มเริ่มโครงการที่จะให้นักเรียนได้เข้ามาเรียนรู้แล้วก็ให้คุณครูได้รับผิดชอบกันในแต่ละโครงการให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
เดี๋ยวจะให้พาไปดูกิจกรรมต่างๆพอสมควร RACHAN ONTOUR วันนี้เราจะออกจากห้องทำงานของท่านนะครับเพื่อที่จะไปสู่กระบวนการเรียนการสอนในบางส่วนนะครับตามที่เวลาเรามีแต่อย่างน้อยที่สุดมาเพื่อกำลังใจให้เห็นว่าเรา ต้องการให้เห็นพลังของท่านผู้อำนวยการยุคนี้ครับสุภัทราจันทร์สุวรรณ
ยินดีต้อนรับค่ะ ต้อนรับค่ะ ยินดีต้อนรับค่ะ
ทุกพื้นที่ทั่วประเทศ ความปลอดภัยในโรงเรียนสำคัญที่สุดวันนี้ เด็กๆจะบอกกับเราว่าเรามีความปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า เพราะเราใช้วิธีการ
New Normal
หนึ่ง
ใส่หน้ากากอนามัย
สอง
ล้างมือบ่อยๆ ด้วยเจลแอลกอฮอล์
สาม
ทำความสะอาดห้องก่อนและหลังใช้
สี่
ใช้ของใช้ส่วนตัว
ห้า
รักษาระยะห่างและไม่สัมผัสตัวเพื่อน
New Normal ที่โรงเรียน
วัดกลางบ้านดอน
ห้องศูนย์ไทยดำศึกษาน่าสนใจแค่ไหนเข้าไปชมครับ สวัสดีครับลูกๆดังๆนิดนึงสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ้าวมีใครจะบอกได้ว่าวันนี้รายการ RACHAN ONTOUR มาเยี่ยมที่โรงเรียนวัดกลางบ้านดอนนะครับทำคลิปเผยแพร่ทำอะไรกันเอ่ยใครตอบใครตอบได้มั่งชื่ออะไรคะ
ชื่อเด็กหญิงศิริรัตน์ คำใหญ่ค่ะ
ชื่อเล่น
น้องส้มค่ะ
น้องส้มทำอะไรอยู่
ทำดอกไข่ดำค่ะ
ดอกไทยดำมีวิธีการทำยังไงต้องมีอะไรบ้าง
มีผ้าค่ะ
<laughs> ยิ้มโดนจู่โจมครับเด็กๆที่โดนจู่โจมเนี่ยจะเก่งด้วยปฏิภาณไหวพริบและความชำนาญการดอกไทยดำต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้างหนึ่ง
ผ้าค่ะ
มีผ้าแล้วลายเอามาจากไหนคะ
ลายเอามาจากต้นแบบมาค่ะ
มีต้นแบบด้วยนะอ่ากล้องจะจับไปที่ต้นแบบนะครับนี่อันนี้เรียนเป็นหลักสูตรเลยหรืออาทิตย์หนึ่งสัปดาห์หนึ่งเรียนกี่กี่ชั่วโมงลูก
สองค่ะ
สองชั่วโมงนะเป็นรายได้ระหว่างเรียนด้วยรายได้สามารถเดี๋ยวเราไปดูชิ้นสำเร็จรูปกันเลยครับผมอยู่กับนี่ครับคนเก่งของกลางบ้านดอนฝนฝนครับ
ค่ะ
นี่คืออะไรเนี่ย
นี่คือพวงกุญแจราวโซ่งค่ะทางเราประดิษฐ์เองทุกอย่างค่ะ
ประดิษฐ์เองทุกอย่าง
ค่ะเย็บเองเลยค่ะ
เย็บเอง
ค่ะ
ลองอธิบายให้สั้นกว่านั้นว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างจนกระทั่งสำเร็จรูปแบบนี้
ก็อันดับแรกเลยคือเราก็ต้องทำเป็นแบบเย็บติดกันค่ะเอานำผ้าสีส้มมาทำเป็นแบบนี้ค่ะพอได้แล้วเราก็จะได้มารูปร่างแบบนี้พวงกุญแจนี้ทางเราเย็บเองค่ะแล้วก็จากนักเรียนเนี่ยแหละค่ะส่วนมากพี่ๆก็จะเย็บสวยค่ะน้องๆก็มันแล้วแต่ค่ะว่าบางคนมีวิธีการเย็บเย็บยังไงทำยังไงถึงจะได้สวยแบบนี้ค่ะ
ต้องมีฝีมือประณีตต้องมีทักษะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับก็น่าสนใจสำหรับซินวเนียชิ้นนี้นะครับรายการ RACHAN ONTOUR ก็สนับสนุนสักหน่อยเอาสักสี่สี่ชิ้นเนาะ
ค่ะ
อ่าสี่ชิ้นก็เท่าไหร่ครับ
หนึ่งร้อยบาทค่ะ
หนึ่งร้อยบาทอ่านี่มอบเป็นค่าขนมอ่านะครับแหมเสียงปรบมือจากทีมงานเรา <laughs> อ่าซื้อสี่อันนะ
ค่ะ
ฝีมือดีๆแบบนี้ครับโรงเรียนแห่งนี้ชื่อโรงเรียน
วัดกลางบ้านดอนค่ะ
ผอ.คือ
นางสุพรัตถาจันทร์สุวรรณค่ะ
นะแล้วคุณครูที่ฝึกซ้อมชื่อ
คุณครูสุปรียาผิวดีค่ะ
สุปริยาบิวเดอร์ที่ผมชอบใจก็คือคำควบกล้ำและรอเรือชัดมากตรงนี้นะครับคือจุดเด่นมากถ้าพูดเป็นภาษาไทยทรงดำเนี่ยขอบคุณว่าไงครับ
ขอบใจค่ะ
ขอบใจ เดี๋ยวอ่านให้ชื่นใจนะเมื่อกี้ผออ่านให้แล้วนะว่ายินดีต้อนรับนะ อ่านให้ถูกที่ว่าจะตรงกันไหม
ม่วนเมืองจงต้อน
เมื่อเหมือนจมต้อนเดี๋ยวไปดูครับคลิปแรกเนี่ยผอสุภัทราอ่านดูที่ว่าจะตรงกับเด็กไหมนะครับ ตัวแทนนักเรียนที่น่ารักบ่งบอกถึงวิธีการปลูกฝังในแผ่นดินสัจจะกตัญญูที่พระท่านบรรหารศิลปอาชานายกรัฐมนตรีคนที่สิบเอ็ดได้ฝากไว้กับแผ่นดินนี้นี่คือคำสอนไทยดำครับ
หูจักกา กำคุณบุญหมา รู้จักกตัญญูรู้คุณ จึงรู้จักเจริญก้าวหน้า
อ่านี่คือสุดยอดต้องขอบคุณผู้อำนวยการนะครับปลูกฝังได้ดีมาก ความสุนทรีและสีสันบรรยากาศการเรียนรู้ในโรงเรียนแห่งนี้น่าสนใจตรงที่ครูศิลปะครูสอนคอมครูบิ๊กกำลังทำหน้าที่ในการทำให้โรงอาหารซึ่งเป็นอีกจุดหนึ่งของการเรียนรู้เด็กๆจะต้องมาใช้และเด็กๆตรงนี้ก็โชว์ความสามารถในการเป็นเจ้าของฝีมือของตัวเองบริเวณกระถางต้นไม้เหล่านี้เด็กๆเหล่านี้นะครับจะต้องจินตนาการแล้วก็วาดเหมือนกันเพราะเราคือโรงเรียน สุดยอดครับ วิสัยทัศน์ คำที่มีความหมายมากเพื่อเดินรอยตามในหลวงรัชกาลที่เก้าและพระบรมราโชบายของรัชกาลที่สิบก็คือพอเพียง เรามาอยู่ที่บริเวณพื้นที่สวนบ้านดอนพอเพียงเด็กๆกำลังจะไปดูแลต้นไม้ดูแลพันไม้ครับไปดูบรรยากาศนั้นกันครับ โอ้โหน่ารักมาก ทำอะไรคะ ตอนหญ้าที่นี่ปลูกอะไรบ้างคะ กวางตุ้ง การจัดระเบียบความปลอดภัยในการใช้เครื่องมือเครื่องไม้ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่ทางโรงเรียนวางไว้ให้เด็กๆปลูกฝังไว้ใช้แล้วก็เก็บเก็บแล้วก็รักษา ผมคิดว่าเป็นแท้งน้ำนะครับแต่เขาบูรณาการจัดระบบขึ้นมาน่ารักทีเดียวนี่คือห้องเก็บอุปกรณ์สำหรับการใช้ในโรงเรียนโดยเฉพาะสวนเศรษฐกิจพอเพียงครับ ทีมช่างการจัดระเบียบด้านล่างนี่ต้องยอมรับครับเริ่มต้นก็ประทับใจนี่ก็คงจะเป็นจักรยานที่เด็กๆน่ารักน่ารักเหล่านี้นะครับขี่มาจากบ้านมาถึงโรงเรียนแล้วก็ตรงโคนเสาเนี่ยมีเครื่องหมายจราจรนี่ข้อเจ็ดสุดยอดเลยเห็นไหมครับมีความรู้ด้วยไปสอบใบขับขี่ได้เลยองค์ความรู้ที่นี่ผ่านแล้วครับ จุดพัฒนาที่ผู้อำนวยการสุภัทราจันทร์สุวรรณได้มาร่วมกับคณะครูและก็ภาคีเครือข่ายน่าสนใจมากผู้ปกครองที่สนใจอยากจะสมัครเรียนที่นี่ ฝน เด็กเก่งของเรา มีอะไรมาบอกท่าน
โรงเรียนวัดกลางบ้านดอนประกาศรับสมัครนักเรียนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยเปิดรับสมัครนักเรียนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลศึกษาปีที่สอง โดยรับนักเรียนที่มีอายุ สี่ ปีบริบูรณ์ เกิดในระหว่างวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ค่ะ และในระดับชั้นประถมศึกษา รับนักเรียนที่จบระดับชั้นอนุบาลสาม และนักเรียนที่จบระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก หรือนักเรียนที่ต้องการย้ายจากโรงเรียนอื่น เพื่อเข้ามาศึกษาในโรงเรียนวัดกลางบ้านดอนของเราค่ะ เอกสารหรือหลักฐานที่ต้องนำมาสมัครเรียนได้แก่ หนึ่ง สำเนาสูติบัตรนักเรียน สอง สำเนาทะเบียนบ้านของนักเรียน สาม สำเนาบัตรประชาชนพ่อแม่ สี่ สำเนาบัตรประชาสำเนาทะเบียนบ้านนักของพ่อแม่นักเรียนค่ะ
สามสอง
ในกรณีที่นักเรียนไม่ได้อยู่กับพ่อแม่ ให้นำสำเนาบัตรประชาชน และสำเนาทะเบียนบ้านของผู้ปกครองนำมาด้วยนะคะ โดยสามารถนำเอกสารเข้ามาสมัครเรียนได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคม ถึง ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติม สามารถโทรสอบถามได้ที่ ผู้อำนวยการโรงเรียนหรือครูผู้รับผิดชอบที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง และเบอร์ ศูนย์ หก สาม หนึ่ง สาม หก หก หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ค่ะ อย่าลืมมาสมัครกันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ
วัดกลางบ้านดอน
ภาษาไทยทรงดำว่า
ควรถึงจึงต้อน
โบกมือหน่อยดีครับดีครับ